การทำธุรกิจเครือข่าย จะสำเร็จได้ต้องเริ่มจากแนวคิดนี้เลยนะคะแนวคิดนี้ถ้าคุณได้ตั้งไว้กับตัวเองแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยค่ะสามารถที่จะเริ่มทำธุรกิจเครือข่ายด้วยความมั่นใจแล้วก็สามารถที่จะทำทุกอย่างในการที่คุณจะทำให้ธุรกิจนี้สำเร็จได้ด้วยตัวคุณนั่นเอง แนวคิดนี้คือเรื่องอะไรรู้ไหมคะเป็น เจ้าของธุรกิจด้วยตัวคุณเอง แนวคิดนี้เลยค่ะธุรกิจนี้คือธุรกิจด้วยตัวของคุณเองหรือว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเรานั่นแหละนะคะไม่ใช่ธุรกิจใครไม่ใช่ธุรกิจของบริษัทไม่ใช่ธุรกิจของ downline หรือว่าทีมงานนะคะเราต้องมีแนวคิดนี้ไว้เป็นอันดับแรกเลยเพราะเราจะต้องรู้ว่าถ้าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเราแล้วเนี่ยคุณจะใส่ทุกอย่างเข้าไปนะคะตั้งแต่เวลาตั้งแต่แรงตั้งแต่เงินคือลงทุนของคุณนะคะเพราะเราต้องเริ่มต้นจากการที่บอกว่าอ๋อธุรกิจนี้เป็นของเราเราต้องเริ่มจากตรงไหนทุกอย่างนะคะทั้งเวลาทั้งแรงทั้งทุนนี่แหละใส่เข้าไปเพื่ออะไรเป้าหมายให้สำเร็จกับธุรกิจนี้ได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นจะเกิดอุปสรรคอะไรจะเกิดปัญหายังไงทีมงานเป็นอย่างนี้ทีมนี้เป็นอย่างนั้นเราก็ไม่วายที่จะต้องหาทางแก้ไขนะคะเพราะว่าธุรกิจนี้คือธุรกิจเราไม่ใช่ว่าไว้ธุรกิจเราเหรอแต่พอมีปัญหาเกิดขึ้นเป็นไงฮะ upline จัดการนะคะหรือไม่ก็บริษัทดูแลทำไมคนนู้นคนนี้ไม่ดูแลนะคะมันจะเป็นแบบนั้นไปอุปสรรคและปัญหาจะเกิดขึ้นทุกอย่างเหมือนกับเราทำธุรกิจขนาดใหญ่นั่นแหละแต่ธุรกิจ เครือข่ายเนี่ยมันจะมีผลดีอยู่ที่บอกว่าหลังบ้านเราไม่ต้องไปดูแลนะคะหลังบ้านเราไม่ต้องไปจัดการหลังบ้านเช่นเรื่องอะไรฮะการทำบัญชีการทำงบการเงินกระแสเงินสดกบปิดงบเข้าอะไรฮะสรรพากร อ่ะการขนส่งสินค้าการดูแลเรื่องการผลิตไม่ต้องไปดูแลเลยนั่นเขาเรียกว่าหลังบ้านแต่เราคือทำหน้าบ้านอย่างเดียวหน้าบ้านคืออะไรฮะแค่ใช้สินค้าดีแล้วก็บอกต่อใช้สินค้าอ่าแบรนด์นี้ตลอดชีวิตเลยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสำคัญเลยนะคะเราต้องรู้จักว่าอ่าเมื่อเราง่ายสบายแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเอาชีวิตไปขึ้นอยู่กับใครไหมคะไม่แต่เราต้องเริ่มต้นแนวคิดหรือว่า mindset เนี่ยค่ะว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของตัวฉันเองนะแล้วเราจะมีอะไรฮะพลังต่างๆมีอ่าไอเดียต่างๆในการที่จะสืบสานต่อยอดงานของเราให้เติบโตต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆกุ้งบอกแล้วใช่ไหมคะว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นการสร้างองค์กรเพราะฉะนั้นเมื่อคุณจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับวิธีการสร้างองค์กรของคุณเนี่ยคุณก็จะมีวิธีการมาแก้ปัญหาขององค์กรคุณได้แบบโอ้โหเอาเป็นเอาตายเลยนะคะเราจะไม่โทษใครคะเราจะโทษตัวที่อ๋ออุปสรรคนี้เราต้องหาวิธีแก้นั่นเองนะคะเราจะพยายามหาวิธีการต่างๆมาแก้ไขสถานการณ์เพราะว่าอะไร ธุรกิจนี้คือธุรกิจเรา เราต้องแก้ด้วยตัวเราเองนะคะแก้ได้เมื่อมันมีประสิทธิภาพเกิดขึ้นมันก็ควรทำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น mindset นี้แหละค่ะจะเป็น mindset ที่แข็งแกร่งทำให้คุณนะคะต้านอุปสรรคต่างๆ ปัญหาต่างๆ ที่จะเข้ามาในองค์กรของคุณเนี่ยนะคะได้อย่างราบคาบเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้น mindset นี้นะคะเราจะเป็น mindset ที่ อยากจะให้ธุรกิจเราเจริญเติบโตยังไง เราจะทิ้งทุกอย่างไหมเพื่อที่จะมาทำให้ธุรกิจเราเจริญเติบโตนะคะเราจะแลกไหมนะคะกับสิ่งที่มันไม่ใช่เอาออกไปนะคะแต่สิ่งที่มันใช่เราจะเอามาใส่ในธุรกิจเราให้เจริญเติบโตไปแบบของจริง เพราะฉะนั้น mindset นี้คือธุรกิจของเรา ธุรกิจเครือข่ายนี้คือธุรกิจของเราแล้วคุณจะมีนะคะปัญหาเรื่องอุปสรรคต่างๆเข้ามา คุณก็สามารถหาทางแก้นะคะได้ด้วยความที่เต็มใจนะคะด้วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับปัญหานั้นๆเลยทีเดียวนะคะ